เราสามารถยืมเงิน ห้าร้อยถึงห้าพัน บาทได้ด่วนฉุกเฉินโดยที่ไม่ต้องไปธนาคารเลย ที่สำคัญ สามสิบ นาทีรู้ผลรับเงินได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกกฎหมาย กับแอป ห้าให้มันนี่ เป็นยังไงไปชมกันครับ แอป ห้าให้มันนี่ เปิดให้กู้ยืมเงินได้ตั้งแต่ ห้าร้อยถึงห้าพัน บาท จริงๆจะยืมถึง หนึ่งแสน บาทเลยก็ได้เช่นกันนะครับ โดยมีระยะเวลาการให้ยืมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ปีเลยทีเดียว ที่สำคัญสามารถโปะได้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียม สมัครได้โดยที่ไม่ต้องใช้เอกสารให้ยุ่งยาก ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน โดยที่เป็นแอปที่คิดดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดแบบลดต้นลดดอก เนื่องจากว่าตัวสินเชื่อห้าให้นี้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลนั่นเอง ซึ่งแอป ห้าให้มันนี่ นี้ก็เปิดให้กู้ยืมเงินสำหรับบุคคลทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ถือสัญชาติไทย ไม่ว่าจะประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป เป็นฟรีแลนซ์ เป็นพนักงาน หรือเป็นเจ้าของกิจการ ก็สามารถกดยืมเงินผ่านในสมาร์ทโฟนของตัวเองได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องไปธนาคารให้ยุ่งยาก โดยแอป ห้าให้มันนี่ นี้ก็ได้รับรีวิวที่หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแง่บวกและแง่ลบ ที่เราคัดเลือกมาก็อย่างเช่น ได้รับเงินไว ได้รับเงินจริงๆ แค่กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทุกข้อ อนุมัติทันที โอนเงินเข้าบัญชีเลยค่ะ ได้วงเงินมาเกือบหมื่น ขอบคุณจริงๆค่ะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า กู้ได้ง่ายมาก กดตกลงครั้งสุดท้ายยังไม่ได้วางโทรศัพท์เลยอนุมัติแล้ว อนุมัติมา หมื่นสามพัน คิดอยู่ว่าเอาไหมดอก สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน รีวิวดีอย่างนี้ มาลองโหลดแอป ห้าให้มันนี่ ยืมเงินกันครับ ขั้นตอนแรก เปิด Google Play แล้วทำการค้นหา ห้าให้มันนี่ เพื่อทำการดาวน์โหลด และติดตั้งตัวแอปเข้ามา ซึ่งแอป ห้าให้มันนี่ ของแท้นี้ จะให้บริการโดยกลุ่ม Monix M O N I X นี่แหละครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมา แอปก็ให้ลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบครับ โดยให้กรอกเลขบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด จากนั้นก็กดปุ่มลงทะเบียนได้เลย ในขั้นตอนนี้ แอปจะให้ยืนยันตัวตนด้วยรหัส โอ ที พี เราก็แค่กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นกดที่ปุ่มกดเพื่อรับรหัส โอ ที พี แล้วนำรหัส โอ ที พี ที่ได้มาระบุในช่องระบุรหัส โอ ที พี ซึ่งรหัส โอ ที พี นี้จะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส ดูได้ในแอปข้อความนั่นเอง จากนั้นกดที่ปุ่มยืนยัน ต่อมาแอปจะให้ยืนยันตัวตนผ่านแอป เอส ซี บี Easy แค่กดปุ่มเริ่มการยืนยันตัวตนและเข้าใช้งานปกติ กดปุ่มอนุญาต แอปก็จะพากลับมาที่แอป ห้าให้มันนี่ และดำเนินการต่อไปได้ ยืนยันตัวตนเสร็จแล้ว แอปก็ให้เราตั้งรหัสพิน หก หลัก เป็นรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานแอป จะใช้แอปครั้งต่อไป แอปก็จะให้เรากรอกรหัส หก หลักนี้ในการเข้าใช้งาน โดยเราสามารถตั้งได้โดยกรอกในช่องรหัสพิน จากนั้นใส่รหัส หก หลักเดิมอีกรอบหนึ่งที่ช่องยืนยันรหัสพิน จากนั้นกดที่ปุ่มบันทึกเพื่อดำเนินการต่อไป ตอนนี้แอปก็จะให้เรากดยินยอมเงื่อนไขของการใช้งานแอป เมื่อเรากดไปจนถึงหน้าที่มีให้กรอกรหัส โอ ที พี ก็ให้เรากดที่ปุ่มรับรหัส โอ ที พี แล้วก็นำรหัส โอ ที พี ใน เอส เอ็ม เอส มากรอกอีกครั้งหนึ่งในช่องระบุรหัส โอ ที พี แล้วก็กดที่ปุ่มยอมรับ เราก็จะสามารถไปสมัครขอกู้ได้แล้ว เข้าสู่ขั้นตอนการสมัครขอกู้ซึ่งทำได้สั้นมากๆ เพียงแค่กดปุ่มสมัครสินเชื่อเลย จากนั้นกรอกข้อมูลบัตรประชาชน กรอกข้อมูลส่วนตัว แอปก็จะพาไปสู่หน้าสิทธิการเข้าถึงอุปกรณ์ ให้กดเชื่อมต่อเลยทั้งสามปุ่มนี้ทีละปุ่ม ข้อมูลตรงนี้แอปได้บอกว่าไม่ต้องกังวลครับ น้องห้าให้จะเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับ ในขณะเดียวกัน ในพันทิปก็ได้มีคนสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวนี้ ทางแอปก็บอกว่า น้องไม่อยากนอนคุกครับ แอปจะสัญญาว่าจะเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับเลย เห็นแบบนี้ก็วางใจได้อยู่ เมื่อกดปุ่มเชื่อมต่อเลยครบหมดแล้ว แอปก็จะให้เข้าสู่หน้าตรวจสอบข้อมูล และกดยืนยันยินยอมข้อตกลงต่างๆ ให้เรานำรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส มากรอกอีกครั้ง และกดที่ปุ่มยืนยันสมัครสินเชื่อ เป็นการเสร็จสิ้นการสมัครสินเชื่อ ตอนนี้เมื่อได้รับอนุมัติ เมื่อเข้ามาในแอปแล้วก็จะมีปุ่มขอรับสินเชื่อ ซึ่งตรงนี้เองเราสามารถที่จะกรอกวงเงินที่เราต้องการกู้ได้ รวมถึงกรอกระยะเวลาการผ่อนชำระ ไม่ว่าจะเป็น สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน และตรวจสอบอัตราดอกเบี้ย ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆของการกู้ยืม จากนั้นแอปก็จะให้เราเลือกว่าจะใช้บัญชีไหนในการรับเงินโอนเข้าบัญชี ตรงบัญชีรับเงินโอนตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการให้โอนมาที่บัญชีพร้อมเพย์ของเรา หรือเราสามารถเลือกบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ โดยให้นำเลขพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นี้มากรอกในช่องเลือกบัญชีสำหรับการรับเงินสินเชื่อนี้เอง เมื่อกรอกเลขบัญชีเสร็จแล้ว แอปก็จะให้ติ๊กถูกว่าฉันได้อ่านและตกลงทำสัญญาสินเชื่อเพื่อเป็นหลักฐานการขอสินเชื่อ เมื่อติ๊กตรงนั้นแล้ว ก็ให้กดที่ปุ่มยืนยันวงเงิน ในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่แอปต้องการยืนยันการขอยืมเงินของคุณ โดยแอปจะแสดงยอดเงินยืมที่คุณยืมไป ว่าคุณต้องการยืมกี่บาท คืนภายในกี่เดือน จากสินเชื่อนาโนภายใต้อัตราดอกเบี้ยที่เท่าไหร่ต่อปี เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้ว แอปก็จะให้เรายืนยันการขอสินเชื่ออีกครั้งผ่านรหัส โอ ที พี ให้กดที่ปุ่มกดเพื่อรับรหัส โอ ที พี จากนั้นนำรหัส โอ ที พี ที่ได้มากรอกในช่องระบุรหัส โอ ที พี เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ก็กดที่ปุ่มรับเงินเลย ตรงนี้ก็ถือว่าเราได้ขอสินเชื่อกับแอปห้าให้มันนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยืมเงินสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เมื่อแอปโอนเงินเข้าบัญชีให้คุณ แอปก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส เป็นการแจ้งผลการโอนเงินเข้าไปในบัญชีตามที่ได้ระบุไว้ก่อนหน้านี้